ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผม
พ่อลานนะครับ
พ่อลานนะครับวันที่ผ่านมาถือตัวเลยนะครับพ่อ
โอ้ยผมก็ให้มันก็เลขสองคูนะผมให้เก้าสามกับหกสาม
วันที่ผ่านมาป่ะครับ
ผมเลยเน้นหกสามตัวเดียวเลย
ครับผมเดี๋ยวหนึ่งเมษายนนี่จะมีตัวใดเดี๋ยวติดตามกันนะครับ
วันนี้จะเอาไปแดงหรอพ่อ
เอาไป
โอ้ยมันก็บ่มีทุนปานนั้นแล้ว เห็นว่าก็ได้
แถวนี้เขาล็อกไว้หมดตีเลขเขาบ่ขาย
เอาผมก็ถืออยู่บ้านนี่แหละว่าหั่น
ว่า
อืมเด็กน้อยอยู่ข้างบ้านเขามาขายเอาเท่าใดล่ะห้วยอันบ่ละบ่ว่าซั่นหกสามดึกลงไปรถซั่นน่ะได้นี่ก็ถือบ่น้อยกันนี่นะ
หกสามนี่ดึกเอาโลด
ดึกเอาเลย
คนเสียบ่
อืม คือจะย้ายแล้วได้น้ำผมนี่ย้ายเจ้าของบ้าน ซึ่งมันก็ซื้อแต่ตัวอื่นเพราะว่าโอ้ยคันสามบอกซื้อนอนให้เกียบว่าซั่นโอ้ยมันต้องมีสิปาดข้อศูนย์เราทุกกล้าประกันบ่ซั่นดอกโอ้ยผมมันหกสามด้วยเหรอเลข เพราะปันเห็นแล้วพุ่นนี่
ปานตาเห็น
ปานตาเห็นเอาว่ากันไม่ตัวบัดนี้หมดไหม
เอาหนึ่งเมษานี่บ้าน
งวดหนึ่งเมษาเอาพ่อมายังงวดหนึ่งเมษา
มาแล้วครับในใจนี่ละเรียบร้อย
คำนวณให้สดๆเลย
ครับหนึ่งเมษาเนาะ
หนึ่งเมษา
พอล้านคนโด่งคนดัง
อ่าไป
ว่ามันดังธรรมดานะครับ เว้นวรรคไปประมาณปีหนึ่งไม่เกินปีเมื่อนี้มาตามต่อไหม
บนเนาะบนอืมล่างครับไม่เท่านี้ถือก็นำลงไปรถไปวิ่งหนึ่งนะครับ เลขบนทางบนนี่วิ่งหนึ่งตัวเดียว
ข้างบนวิ่งหนึ่งตัวเดียว
ถ้าบนมีหนึ่งอย่าไปซื้อบอกเขาเจ้าไว้
ไม่มีหนึ่งอย่าซื้อเสียตังค์
ครับ อย่าซื้อห้ามติดโอ้ห้ามซื้อคันบ่มีหนึ่ง
ได้ยินแต่ว่านำให้นำตัวใดพ่อ
ทำไมน้ำหนึ่ง
นำไหมให้นำตัวใด
โอ้โหครับผม
วงกลม
ลงกลม
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ก็ใส่
ตัวเดียว
ไว้น้ำแน่
เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
โอ้ยเขาคงจักมันแล้วนะเบอร์โทรผม
เอา
อีกจ้า
มา
โอ้
เพราะท่านได้หูเบอร์โทรพ่ออยู่
แม่นบ่
บ่ท่านได้เห็นตัวเลขไปพี่น้องเดี๋ยว
ผู้มาใหม่พระท่านหัวจากซื้อผมแล้วครับ
อืม
เราหันมาทางนี้เนาะ
อืม
มาแต่พุ่นนี่นี่มาแต่อิหยัง
ครับ
มาแต่สุรินทร์
มาจากอีสานใต้อยู่เนี่ยนะครับนี่
ครับผมครับผม
เขียนชื่อพ่อนำแน่จ้า
ดิ่งจากบุรีรัมย์คนนี้
พ่อลาน
ครับ
อ๋อพ่อลาน
บ่ถืองวดนี้สิอดเขาคือเขาบ่
โอ้ยเข้าเฮ็ดฮอดหน้า
โอ้อันนี้คาโกคาโกอดเข่าดินี่
ว่าอดเข้าเนาะ
กินเขา
เออ
เข้าเฮ็ดฮอดหน้าบ่กินข้าว
แล้วแม่
รวยแล้ว
นี่นะครับจักหน่อย
เข้าเฮ็ดหน้าเลย
ถ้าไม่ถูกงวดนี้ทำไงนะพ่อ
บ่เฮ็ดหน้าเลย
วิ่งบนมีหนึ่งนะครับ
บ่ต้องกินข้าว
บ่ต้องกินข้าวนาก็ไม่ทำ
นาก็ไม่ทำ
แปดแปดห้าอันนั้นเบอร์โทรพอร้านเด้อ
อืม
บ่ถืองวดนี้
บ่ถึงงวดนี้บ่เฮ็ดฮอดหน้า
บ่เฮ็ดฮอดหน้าบ่กินฮอดข้าว
บ่กินฮอดเขา
เฮ็ดฮอดหน้าบ่กิน
พ่อคันบ่ถูกสิเศร้าเฮ็ดหยังก่อน
โอ้คันบ่ถูกว่ะ
จ้า
บ่ก็บ่กินฮอดข้าวพุ่นแล้ว
บ่กินฮอดเข่าบ่เฮ็ดฮอดนะ
เออ
บ่กินฮอด
แต่ว่าซื้อให้ติดหนึ่ง
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง
อืมขอให้มีหนึ่ง
บนหนึ่ง
รับประกันให้หนึ่งอยู่หลักหน่วยพร้อม
โอ้
รับประกันให้หนึ่ง
วิ่งบนหนึ่งจับคู่เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งบน
ครับผม
ล่าง
คันคันบ่มักหกกับเจ็ดเอาหยังใส่ก็ได้ขอให้ติดหนึ่ง
มีมีหนึ่งหยังแน่ค่ะพ่ออ่านให้ฟังหน่อย
มันก็มีเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งครับ ตัวนี้คือเจ็ดหนึ่ง
พ่อลงมาอ่านซะก่อนจ้ะ
ครับผมอืม
ค่ะมีตัวใดแน่ก่อนจ้าพ่อ
บนให้วิ่งหนึ่งจับคู่ให้เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งบนสองคู่ล่างห้าแปดแปดห้า
สามตัวไม่มีเหรอครับพ่อ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
มันมันจะเข้ายากไหม
อ่ะคุณพ่อแงกมาทางนี้ด้วยหน่อยค่ะ
ขอนะครับพ่อขอสามตัวนะครับ
สามตัวบ่มีบ่
ครับขอนะครับ
มันมี
เผื่อมาเป้นะครับ
มันเข้ายาก
อยู่ถ้าผมเฮ็ดได้สี่มันออกหาไหมพันผมก็จะให้สามตัวมัน
อ่ะคุณผู้ชม
ขอจากหางนะครับพ่อขอจากหางหนึ่ง
เพื่องวันนี้มาตรงๆเลยพ่อ
อืมขอสามตัวสักหางครับ
เพื่องวันนี้มันมาสามตัวตรงเป๊ะสิว่าจังไดเตี้ย
ลักร้อยเอาหยังใส่พ่อ
โอ้ยผมผมบ่อยากให้มันมันบ่เคยเข้า
โอ้ยอีพ่อเราพัฒนาอ่ะมันสิเสียหลายเอาอันนี้ไปเอาหลายๆยิบเอาหลายๆใบกันด้วยสำหรับนะพ่อ
หนึ่งจับคู่บนเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง
แม่นครับแม่น
ล่างห้าแปดแปดห้า
อ่ะขอลงพิมพ์ชัดๆหน่อยครับ
ข้อนี้แหละ
อยู่ไหนเนาะลงพิมพ์ให้หน่อยเนาะ
ให้หลายเขามันบอกหลายคู่ดอกเลย
ลง พิมพ์อยู่เต็
วิ่งบนหนึ่ง
มันก็แค่นี้ละมันเขาให้หลายๆเขาเพื่อซื่อๆดอกผมบ่ได้เพื่อแล้วผมว่ามันสิแม่นปึ๊บเลยเด้อ
มาจักหน่อยแน่พ่อ
เด้อค่ะ
โอ้ทั้งงวดมากงวดบ่หันติโอ้ยครับ
เอาแยกมาทางนี้เลยพ่อ
เก้าหนึ่งได้บ่ล่ะพ่อ
ฮะ
เป็นเก้าหนึ่งได้บ่ล่ะ
มันมันสิเป็นอยู่ว่าผมเฮ็ดมันบ่เคยเป็นหัวเป็นหางเที่ยนะแปดก็บ่เคยเป็นสามสามก็บ่เคยเป็นแปดจักเที่ยนะ
ล่างมีวิ่งมาจ้ะวิ่งตัวใดล่างจ้ะ
ผมไม่วิ่งแปดแล้วครับบ่ได้วิ่งเนาะ
วิ่งล่างแปดค่ะ
เออวิ่งล่างแปด
ฟันเม็ดเดียวห้าแปดแปดห้า
แม่น
ตัวเดียวก็ให้เป็นกลับออก
ตัวเดียวมันจังหน่อย
ตัวเดียวเลย
ผมบ่เคยให้หลายดอกคันให้หลายมันก็บ่ออกดอกเขาเฮ็ดเขาให้เที่ยซื่อ
วิ่งล่างแปดนะคะ
เอาตัวเดียวตัวมันสิออกรถ
แปดห้า
พ่อกำลัง ไปรวยกันรถ ไปว่างหันแล้วว่ามากับหกสามตัวเดียวเนี่ย
อ่ะพ่อบานนี่ทั้งนี้น้ำแน่บานนี่
ครับผมเอา
จากสิบนาทีเด้อ
ครับครับเอา
อ่ะสำหรับแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยพ่อลานนะครับจับคู่ เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งบน ล่างห้าแปดแปดห้า ข้างล่างนั่นคือเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
หางเดียวโดด
หางเดียวโดดๆคันบ่มีหนึ่ง เป็นหยังก็พ่อ
อย่าซื้อ
อย่าซื้อ
อืม
ให้ติดหนึ่ง
ครับให้ติดหนึ่ง
ครับ สำหรับตัวพ่อล้านนี่คันบ่มีหนึ่งสิเฮ็ดหยังก็พ่อ
โอ้ยบ่เห็นหน้ากินเลย
บ่เฮ็ดหน้ากินเขาเลย
เออ
พี่น้องครับเป็นครับ
ครับกล้องมันไหลเนาะ
เด่นเป็นเด่นนะครับ
มันหมุนมา
เด่นหนึ่ง ต้องประเด็นหนึ่งเม็ดเดียวก็แล้วกันล่างนี่แปดห้าห้าแปดเนาะนะครับ
นั่งเม็ดเดียว
พี่น้องเห็นเราไป
แล้วสู้คน
ตัวเน้นบนนี่เจ็ดหนึ่งเนาะ
พ่อขออันนี้นะจ๊ะไม่ค่อยชัดเจน
เอาตัวนี้
ได้ครับ
เอาของแท้
ของแท้
มาจากโรงพิมพ์เลยครับ
เออลงพิมพ์
เออไม่ค่อยชัด
มาแล้ว
น้ำบานนี่เพิ่ง
ครับ
นิ่งๆเด้อพ่อเด้อนิ่งๆจ้ะนิ่ง
ใจเย็นนะพี่น้อง
ท่านไหนครับ
ครับทางนี้ก่อนครับน้อยหนึงครับนั่นแหละครับ
ฟังนี่ใจเย็นๆเด้อครับเด้อ
ตัวเลขก็หลายจำเอาข้าวเดียว
ก็หลายตัวเลขก็หลายมันบอกหลายดอก
หกหนึ่งล่างแปดห้า
บอกแค่นี้ละ
ห้าแปดจับให้พร้อมวิ่งแปดล่างวิ่งบนหนึ่ง นี่อ่ะนี่เขียนไม่งามเหมือนกัน
ๆแคปหน้าจอพี่น้องหยุดสักก่อนพ่อแป๊บนึง พี่น้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ว่าจะได้ก็พ่อ
อะไรก็ครับ
ว่าจะได้ก็บ่กินหยังเกาะ
มันบ่เฮ็ดหน้ากินเลยล่ะ
บ่เฮ็ดหน้ากิน
กันเลขบ่มีหนึ่ง
ถ้าเลขบ่มีหนึ่งบ่เฮ็ดหน้ากิน
เจ้าเฮ็ดหน้าแล้ว
ครับแยกมาพอตัวหนังสือสวย
ดูนานแล้ว
นะครับ
ๆอ่ะหยุดได้แล้ว
ใครมีหลักร้อยจับใส่เอาเองเด้อ
นะครับนี่นะครับโอ้
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งบน
งามเป็นงาม
ล่างแปดห้าห้าแปดเม็ดเดียวนะครับ
ผม
เอาอยู่จักหน่อยเอาเดี๋ยวพี่น้องที่ว่า
สำหรับ แนวทางของพ่อลาน
สุดยอด เซียนหวยคำนวณพี่น้องถูกมาตลอดนะครับช่วง ห่างเหินไป
ที่ใดที่ใดบ่มาว่าฮอดบ่หัน
งวดงวดวังหันเขาบ่พ่อ
บางหันบ่ได้มา
เขาตัวใดงวดวังหัน
เขาผมซื้อสี่หกสามครับให้หกสามตัวเดียว มันออกมันออกห้าหกสามโอ้ยคันได้ออกสี่หกสามตี
แตกสามตัวตัวนี้
ไอ้สี่หกสามออกห้าหกสาม
ครับ
ติดแต้มเดียว
ครับ ผมรับประกันให้พ่อว่าสามมีรักน้อยว่าหั่นผมมาเป๊ะเลย
วันนี้หนึ่งอยู่หลักใดก็พ่อ
หนึ่งรักน้อยครับผม
หนึ่งรับน้อยงวดนี้รับประกันบ่พ่อ
หน่วยว่าล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละ
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่เห็นว่าน่ากินแล้วว่า
บ่แม่นพันเปอร์เซ็นต์ดอกล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์คือ
หนึ่งหลักหน่วย
หนึ่งหลักหน่วยมาแน่นอน
หน่วยตามสูตรของผมนี่มันก็บ่ไปไสมาไสแหละตัวใดคือตัวนั้นแหละ
ครับ
บ่เฮ็ดฮอด